สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมบอนนะคะที่เราที่เราตัดจอมออกเนาะ ก็คือบอนของพี่กันตรีที่พี่กันตรีตัดจอมออกลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าปล่อยไว้ก็จะไม่ค่อยโตนะคะ เราขุดหัวออกมาเลย ขุดหัวแล้วเราก็มาตัดจอมออก ตรงนี้ก็จะได้ต้นนึง แล้วก็รากเราก็จะได้อีกต้นนึงนะคะ หัวนะเราก็จะได้อีกต้นนึง นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยไว้ก็จะไม่ค่อยโตแล้วก็จะไม่แตกพุ่มนะ เราก็จะมาชมเคล็ดลับการปลูกบอนให้แตกพุ่มนะคะ ให้กอใหญ่ๆเนาะ นะเราก็จะขุด ถ้าเราไปดูคลิปที่ผ่านๆมาของพี่กันตรีนะพี่กันตรีก็จะขุดออกมาแล้วก็ล้างนะคะ พอล้างเสร็จก็ตัดจอมออกตัดนี่ออก ตัดให้เหลือรากติดแล้วเราก็จะได้หัว แล้วเราก็เอาหัวนั้นไปปลูกนะคะ ไปฝังนะคะ อ่ะทีนี้ลองมาดู นะอันนี้คือจอมที่พี่กันตรีตัดไปเนาะส่วนส่วนบน ตัวนี้จะเป็นส่วนบนของเขา ส่วนบนนะคะ แต่ใบมันก็จะแปลกๆอยู่นะเพื่อนๆเนาะยังไม่ค่อยกัดสี นี่คือส่วนบนนะคะ ส่วนบนแล้วเสร็จแล้วพี่กันตรีก็จะเอาหัวไปฝังนะนี่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะเพื่อนๆเนี่ยได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะเอาหัวของเขา อันนี้คือบอนอ่า เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะ นะนี่คือส่วนบนของเขาทีแรกจะตายแล้วล่ะ พี่กันตรีก็เลยตัด ตัดจอมแล้วก็เอาไปปลูกในกระถางนะคะ แล้วเสร็จแล้วส่วนหัวของเขาพี่กันตรีก็เอาไปปลูกอีกกระถางหนึ่ง แล้วตอนนี้เราก็ ขุดออกมานะ จอมก็คือตรงนี้ที่เราตัดนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนี้เราตัดไปก็คือเป็นต้นนี้ แล้วก็จะเหลือเห็นไหมคะ ดูว่าเขาออกตืมเลยนะเพื่อนๆ เราจะได้บอนที่กอใหญ่นะคะ เพราะว่า คือดูเหมือนว่าเขาจะต้องรักษาชีวิตเขาเราตัดเข้าไปเขาจะต้องเร่ง เร่งให้แตกพืชพร้อมกันเห็นไหมคะ นะแตกพืชพร้อมกันเราตัดจอมตรงนี้ออก แล้วเอาหัวไปฝังเราก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนๆลองมาดู นี่พี่กันตรีขูดมานะคะ เราไปฝังประมาณสองอาทิตย์ ก็แตกมาให้เราอย่างนี้แหละนะคะ ถ้าบอนใครไม่โตนะเพื่อนๆตัดจอมแล้วก็ปลูกใหม่แบบนี้เลย ปลูกแบบนี้แล้วนี่ประมาณสองอาทิตย์นะคะก็แทงมาให้เรา แล้วจะมีเขี้ยวอีกเยอะแยะเลยเพื่อนๆลองมาดู แล้วเราจะได้บอนที่กอใหญ่นะคะ กอใหญ่เพราะเขาจะแตกมาพร้อมกัน เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ที่พี่กันตรีเอาไป ที่พี่กันตรีขูดหัวออกมาแล้วตัดจอม ตัดจอมก็คือตัด ตัดส่วนแรกเนี่ยเอาไปปลูกให้มีหัวติดนะคะ แล้วเอาส่วนที่สองก็ ไปปลูกทั้งหัวเลยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นะอ่ะ แล้วเสร็จแล้วมาดูอีกกระถางนึงพี่กันตรีตัดจอมเหมือนกัน คือไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้คือตัดจอมทั้งนั้นเลย ตัดจอมนะคะนี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์ตัดจอมเอาไปปลูก ตัดจอมปลูกส่งไปให้เพื่อนๆที่อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วพี่กันตรีก็เอาหัวของเขามาฝัง ตัดจอมส่วนบน แล้วหัวมาฝังนะคะเราก็ได้แบบนี้ ดูนะคะเพื่อนๆดูนะคะว่าเขาแตกขนาดไหนลองดูนะ หัวเดียวนะคะเอาหัวมาฝังนะ นะคะส่วนบนส่งไปให้เพื่อนที่ร้อยเอ็ดนะคะพี่กันตรีก็เอาส่วนที่เป็นหัวไว้ นะส่วนที่หัวไว้ฝังแล้วเขาแตกแบบนี้เลย คือเขาจะแตกพร้อมกันนะคะเพื่อนๆนะหลักของการ เจริญเติบโตหลักของการมีชีวิตนะคะในเมื่อเหมือนกับเขาจะตายอ่ะเนาะ ตัดเขาแล้วเขาก็จะต้องแตกเขาต้องเร่งแตกยอดแตกหน่อขึ้นมาไวๆนะคะ แล้วแตกก็ประเภทแตกมาพร้อมกันเลยพึบเลย นี่หัวเดียวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วตอนนี้หัวเขาก็ชายไป ถ้ารากเขาอยู่ตรงไหนนะคะหัวเขาก็ต้องออกอีก นะคะเพราะฉะนั้นการตัดจอมนี่ถือว่าเป็น เป็นการปลูกนะคะที่ทำให้ หัวบอนนะทำให้บอนสีของเราแตกกอใหญ่นะคะเพื่อนๆลองมาดู เขาจะแตกกอใหญ่แบบนี้เลยนะคะนี่เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ที่ตัดไปทีแรกก็เป็นแบบนี้แหละอย่างนี้แหละ ทำท่าจะตายนะเพื่อนๆก็เลยตัดจอมเลย ตัดจอมส่วนแรกปลูกไปส่วนที่สองเป็นหัวก็ ฝังไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมที่พี่กันตรีบอกอะ ฝังไปนี่พี่กันตรีขุดมาดูนะคะ ขุดมาก็ก็ได้ประมาณนี้นะ นะหัวของเราเห็นไหม ได้ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ เป็นที่พี่กันตรีทดลองแล้วว่าดีมากๆเลยนะคะบอนของใครใกล้จะตาย สมมากๆนะคะเราไม่ต้องปล่อยให้เขายุบนะ ไม่ต้องปล่อยให้เขายุบหมดให้เหลืออย่างเงี้ยแบบเนี้ย แบบนี้คือการแย่แล้วนะแบบเนี้ย ดูใบเขาก็ไม่เหมือนกับนี่นะ อาการเขาแย่แล้วนะคะ เราก็จะตัดตัดจอมขุดออกมาตัดจอมแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกใส่กระถางส่วนที่สองเป็นหัวนะเราก็ ใส่กระถางอีกแล้วเราก็จะได้บอนที่ มีกอใหญ่นะคะเขาจะแตกมาพร้อมกันเลย แตกพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบบนี้มีอีกหลายต้นนะคะเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะทำอย่างเงี้ยให้กอใหญ่ โดยการตัดจอมนะคะ นี้จะกรุงไกเซอร์นะคะ กระถางนี้เล็กนะมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีแปดต้นเพื่อนๆลองมาดู หัวหนึ่งอะตัดจอมมามีแปดต้นแล้วก็ แตกกอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราตัดเขาเขาก็ต้องเร่ง เร่งแตกเหมือนเราเหมือนเราตัดต้นไม้อะยิ่งตัดยิ่งแตกนะเพื่อนๆถ้าเราตัดจอมอย่างนี้ก็เหมือนกันยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ นี่คือเจ้าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เดี๋ยวก็จะมีตัดจอมอีก เดี๋ยวจะตัดจอมอีกนะคะเพื่อนๆ ตัดจอมปลูกอีก เราจะได้บอนที่กอใหญ่ๆแบบนี้ นะคะเจ้ากรุงไกเซอร์ เคล็ดลับการปลูกบอนนะคะ เคล็ดลับการปลูกบอนโดยใช้หัวนะคะเพื่อนๆเนาะ ใช้หัวปลูกนะคะ เราไม่ต้องแยกนะ ใช้หัวฝังไปเลย นะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆต้นนี้ กอใหญ่มากเลย มีตั้งแปดต้นนะเนี่ยแปดต้น แปดต้นนะคะ ทีแรกก็โหจาก ต้นไม้ที่เหมือนจะตายอะเนาะ ไม่โตสักทีนะคะเพื่อนๆ แตกมาก็ยุบ แตกมาก็ยุบ พี่กันตรีก็เลยแก้ปัญหา ตัดจอมแล้วก็เอาหัวไปฝังใหม่แบบนี้เลย แตกมายุบนะ แตกมาก็ยุบแบบเนี้ย เราก็จะได้บอนใหม่นะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ ความสวยของเขาสวยมากเลย แตกมาก็ยุบ ได้บอนที่ใหญ่นะคะ กอใหญ่แล้วก็ มีหลายต้นด้วย ถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยแตกนะเพื่อนๆเนาะ ไม่ค่อยแตก ถ้าเราตัดจอมออกปุ๊บเขาจะแตกไวมาก แตกให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าบอนต้นไหนอาการไม่ค่อยดีอาการล่อแร่ ล่อแร่ก็คือไม่แตกกอยุบนะคะ ก็ไม่ต้องรอให้ยุบหมดนะคะ เราตัดจอมแล้วเอาหัว เอาหัวไปปลูกลงในกระถางใหม่นะคะ เราก็จะได้บอน ต้นใหม่นะคะ ที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ ได้บอนต้นใหม่ที่สวยงามเหมือนเดิม สวยงามกว่าเดิมนะคะ นี่ตัดจอมนะคะ ให้กอใหญ่ๆเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นนะเพื่อนๆ แปดต้น หู แปดต้นเลยอ่ะ อ่า ถ้าใครสนใจวิธีปลูกยังไงนะเพื่อนๆก็ไปดูย้อนหลังคลิปของพี่กันตรีที่ทำไว้นะคะ เนาะที่เราตัดจอมแล้วเราปลูกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ และให้กำลังใจนะคะ พี่กันตรีก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พี่กันตรีก็ขอขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ตัดจอมแล้วได้แบบนี้นะคะ